ต้นแค แคเป็นพืชที่ปลูกง่าย คนไทยสมัยก่อนชอบปลูกไว้ ใช้ทำรั้วบ้าน ปลูกตามคันนาหรือปลูกบริเวณริมถนน ส่วนใหญ่จะนำดอกแคมาทำอาหาร และหลายๆคนต้องรู้จักเมนูนี้แน่นอนก็คือ แกงส้มดอกแค นอกจากจะอร่อยแล้วดอกแคก็ยังมีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย และไม่ใช่แค่ส่วนดอกเท่านั้นที่มีประโยชน์ ส่วนอื่นๆก็มีประโยชน์เช่นกัน ส่วนของ บริเวณยอดอ่อน ดอกอ่อนใบอ่อนและฝักอ่อนก็จะนำมาก็จะออกมาในช่วงฤดูฝน ดอกอ่อนจะออกบริเวณ ฤดูหนาว ดอกแคให้พลังงานต่อร่างกาย แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แคโรทีน วิตามิน A B1 B2 และวิตามิน C ยอดอ่อนใบอ่อน ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ดอกมีรสออกขมเล็กน้อย สรรพคุณแก้ไข้หัวลม เปลือกต้นมีรสฝาดรักษาการท้องเดิน รากน้ำจากรากนำมาผสมกับน้ำผึ้งเป็นยาขับเสมหะ แก้ไข้หัวลม แก้ร้อนใน ใบสดตำให้ละเอียด แก้ฟกช้ำ